อารมณ์ของการสกรีนเสื้อหรืออารมณ์ที่สื่อสารผ่านลายสกรีนสีต่างๆ มีความหลากหลายขึ้นอยู่กับองค์ประกอบของการออกแบบทั้งหมดนะครับ การสกรีนเสื้อทำหน้าที่เป็นสื่อที่แสดงถึงบุคลิกความคิด หรือจุดประสงค์ของผู้สวมใส่ในการออกแบบ นั่นก็คืออารมณ์หลักๆนั่นเองนะครับ ที่เสื้อสกรีนสามารถสื่อสารได้ออกไป การแสดงออกแบบถึงตัวตนและบุคลิกนะครับ เป็นกลุ่มเฉพาะ หรือเป็นแฟนคลับหรืออารมณ์ต่างๆ เช่นการ์ตูน เกม วงดนตรี หรือข้อความที่สื่อให้ถึงการเมืองสังคม หรือผู้สวมใส่นั่นเองนะครับ เสื้อทีม เสื้อกีฬา เสื้อบริษัท เสื้อกลุ่มชมรม เมื่อใส่พร้อมกันจะสื่อสารทันทีว่าเราคือกลุ่มเดียวกันนั่นเองนะครับ การแสดงถึงอารมณ์นะครับ หรือความรู้สึกของข้อความก็สำคัญนะครับ เสื้อต่างๆนะครับมีความตลก คำพูดสร้างแรงบันดาลใจหลากหลาย หรือสัญลักษณ์ที่สื่อให้เคลื่อนไหวทางสังคมก็มีเช่นกัน แม้ว่าลายจะเป็นตัวกำหนดหลัก แต่สีเทคนิคการสกรีนก็ช่วยเสริมสร้างทางอารมณ์ได้เหมือนกันนะครับ การกล่าวโดยมาทั้งหมดนะครับ อารมณ์ของเสื้อสกรีนคืออารมณ์ของลายที่ถูกนำเสนอออกมา โดยมีสีและเทคนิคการสกรีนเป็นตัวเร่งให้ความรู้สึกนั้นชัดเจน และหนักแน่นยิ่งขึ้นไปนะครับ ถ้าท่านอยากสกรีนเสื้อแต่ไม่มีเวลาออกแบบ ทีมงานของเราพร้อมให้คำปรึกษา และช่วยปรับแบบฟรีแค่ทักมาหาเราก็เริ่มงานกับเราได้ทันทีนะครับ